30มิถุนายนที่ผ่านมา Disney Plus Hotstar ได้ฉลองการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยกับงานสวัสดี Disney Plus Hotstar เพื่อต้อนรับการมาถึงของสตรีมมิ่งและรวมเรื่องราวที่คุณชื่นชอบและอีกมากมายจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่กับ2พิธีกรชื่อดังชาคริตแย้มนามและรถเมฆขนึงนิดจากสมิทธทานนท์และโชว์พิเศษจากศิลปินมากความสามารถวิลเลตตวอร์เที บิลกินและแอลลีพร้อมการแสดงของศิลปินระดับซูเปอร์สตาร์ปามีเป็กผลิตโชคและยังมีดาราฮอลลีวูดร่วมส่งคำทักทายถึงแฟนๆชาวไทยมากมายสวัสดีค่ะสวัสดีครับและที่สำคัญคเรายังได้ชมตัวอย่างภาพยนตร์และซีรีส์บน Disney+ p พลัสฮอตสตาทั้งดิสนีย์เรื่องโปรดซูเปอร์ฮีโร่จากมาเวล Disney Plus Originals ที่หาชมได้ที่นี่ที่เดียวพร้อมเรื่องราวจากเอเชียและไทยครบทุกรสสำหรับทุกคนจริงๆโดยสามารถดูข้อมูลขั้นตอนการสตรีมได้ที่เว็บไซต์ disneyplushotstar.com หรือดาวน์โหลดแอป Disney Plus Hotstar ลงบนมือถือเพื่อรับทราบข้อมูลเพิ่มเติมและยังมีแพ็กเกจพิเศษแบบสุดๆจาก AIS สามารถดูรายละเอียดได้ที่ a i s t h Disney มาเตรียมพร้อมที่จะโลดแลนสู่จินตนาการไม่รู้จบไปกับ Disney Plus Hotstar